พี่หนิงถามหน่อย บอกตรงๆได้ไหมเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านนี่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
<chuckles> หนูเพิ่งโอนมาวันนี้ค่ะ
เท่าไหร่
ที่จริงแล้ว <laughs> มันประมาณ
<laughs>
7,000 กว่าบาท แล้วก็วันเดือนนี้โดนหักไปเหลือประมาณ 6,300
เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านคือ 7,000 กว่าบาท หักนู่นหักนี่อะไรต่างๆเหลือ 6,000 กว่าบาท
7 ใช่ 6,000 กว่าบาท เดือนนี้ได้ 6,320 <laughs>
6,000 <laughs>
ก็จะมีแบบว่าที่ทำการปกครองโอนเงินมา
เออ
อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็น่ารักดี คือแต่ว่าหนูมองว่างานผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หนักมาก ยิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในเมืองไม่ได้เราต้องทำอะไรเยอะ แต่ว่าเรามีหน้าที่ประจำ
อืม
คือเราต้องเข้าประชุมอำเภอ เข้าประชุมตำบล แล้วก็
อืมๆๆ
มี ทุกๆครั้งที่ลูกบ้านมาร้องเรียนอะไร แล้วก็รับข้อร้องเรียนนั้น แล้วก็ประสานไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาให้ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้
แต่มันก็คือการทำงานเต็มเวลาราชการถูกต้องไหม
24 ชั่วโมงเหมือนอย่างงี้เลยค่ะแต่ว่าคือถ้าเกิดมีเหตุร้องมาเราทำ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องมานั่งสแตนด์บายรอเหมือนตอกบัตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ทุกๆเวลาเราคือผู้ใหญ่บ้าน
อืมเป็นผู้ใหญ่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 7 วัน
ใช่
แต่ขณะเดียวกันบริหารเวลาเอาเองว่าจะไปทำอย่างอื่น โดยที่ไม่กระทบกับงานการเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ ใช่
อย่างงั้นใช่ไหมคะ
หน้าที่หลักเราก็ทำค่ะ อย่างแบบถ้ามี
เออ
ถ้าทางกำนัน แจ้งมาใน LINE ว่าแบบ วันนี้เดี๋ยวมีประชุมอันนี้เพิ่มเติมจากสิ่งที่เราต้องประชุมอยู่ 2 ครั้งอยู่ ก็คือประชุมอำเภอกับประชุมตำบล ใช่ไหมคะ เราก็จัดเวลาที่จะไป
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกไหมคะงานผู้ใหญ่บ้าน
สนุก มีคนถาม แต่ว่าไม่มีคนถามหนูอย่างงี้เลยนะ ส่วนมากเขาจะถามแบบว่า "เหนื่อยไหม เป็นผู้ใหญ่บ้าน" อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพี่หนิงถาม "สนุกไหม?"
<laughs>
หนูว่า "เออ โอเค มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น หนูจัดการได้" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ
ยังจัดการได้อยู่ด้วยความที่หนูมีผู้ช่วย มีคุณลุงผู้ช่วยน่ารักแก 2 คนแบบเป็นอสม.ด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกคนหนึ่งแกก็คอยส่งเอกสาร คอยดูแล อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีค่ะ แล้วก็อย่างกำนัน หรือว่าตัวของผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่น ๆ เขาก็ให้คำแนะนำหนู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในสองมุมทั้งการเป็นผู้ใหญ่บ้านกับการเป็นคนที่จัดการประกวดนางงาม
<chuckles>
น้องโฟ่งคิดว่าสองเรื่องเนี้ยเรียนรู้จากมันแล้วก็ใช้ประโยชน์จากงานและประสบการณ์ของทั้งสองเรื่องซึ่งมันอยู่คนละด้านกันแบบนี้ยังไง
ทั้ง 2 ด้านต้อง คือการจัดการทั้ง 2 อย่างเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดการแล้วก็การทำงานร่วมกับคน
อืมอืม
การทำงานร่วมกับคนน่ะยากมาก ยิ่งแบบหนูด้วยความที่ทำกองประกวดมาแล้วอะ เราเลยแบบได้จัดการงานหลาย ๆ ส่วน ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ทำงานกับคนเยอะมาก แต่ว่าพอมาทำ
อืม
พาร์ต เนี้ยคือเรื่องเดียวกันที่จะต้องทำ ก็คืออย่างของผู้ใหญ่บ้านเราก็ต้องจัดการเหมือนกันว่า อ้าว วันนี้จะต้อง
อืม
ส่งงานให้ อาจจะให้คุณลุงผู้ช่วยไปส่งเอกสารอันนั้น หรือเชิญลูกบ้านมาประชุมวันนี้วันนั้น อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ การทำงานกับคนลูกบ้านที่แบบเชิญมาประชุมแล้วทำไมถึงมาน้อยนู่นนี่นั่น เราก็ต้องทำ เราก็ต้อง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs>
คือเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ว่าแค่ กลุ่มคนจะคนละกลุ่ม